ขอกราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ พบพ้อกันในช่องของพรานศักดิ์พาเลาะท่งครับพี่น้อง สัญลักษณ์ของพรานศักดิ์คือสองโป้โก เดี๋ยวแนะนำก่อน มีตับ ครับ มื้อนี้ โอ้ย เบิ่งเสือ เนื้อเสือหรือว่าเนื้อติดมันของเนื้องัวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ เรามีไส้อ่อนพร้อม เราส่งแก้วมานำ แก้วไว้ทางนี้ก่อน เนี่ย บีบจวก จวกวะ นั่น ลงไปอยู่ บาดโธ่ อันนี้คักอยู่ติพี่น้อง เดี๋ยว น้ำปลาลงไปหน่อยกัน นั่น แล้วก็บี เอาบีใส่ลงไปจักหน่อยหนึ่ง เอาบ่น้อย เราใส่เบิดเลย อันนี้ครับ ปาด โอ้เนาะ วางไปอยู่ใกล้ๆ พอดี <laughs> ปาด ผมตัวนี้ย่างเด้าวะเนี่ย ซิมคำเดียว แต่ว่านี่บ่ทันพอพี่น้อง เพียลงไปนำอีกแล้ว ลงบ่ลง นั่นว่าตัว นะ ตัวนะ โอ้ นี่นี่ไป นะ เอาไปก่อน 30 กีบ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเบิ่งเสือซะนี่เด้อนี่ ปาด โอ้ นี่พี่น้อง มันเป็นเนื้อติดมันเนาะครับเนาะ โอ้ย มันคักเลย ผมว่าได้ว่าน้ำได้แตก เอา ลองซิมมันก่อน มันเผ็ดด้วย อันนี้คือว่า กินไปน้ำเดาปรุงไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อเอาให้มันถือใจเจ้าของเลย นี่ใส่อ่อน หมายถึงว่าอยากปัดใดก็เอาขึ้นมาปานนั้นละ ปาด ว่ามันคักอยู่แล้ว ก็โดนๆก็ได้ค่อยได้กินทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเหตุการณ์เหตุงานอยู่นี่ละ บัดที่นี่ก็ ทางเดียวก็ สุมโอ้โหนั่นอันนี้ไปน้ำเนี่ย อ๋อเพิ่นว่าผาขี้เดียวพันตับจริง อันนี้ครับ ผาขี้เดียวพันตับ โอ้ยพริกผมก็สิปลูกอยู่ว่าหั่นเพราะนี่เป็นอยู่30 กีบพันตับ พันลำ ก็ว่าไป แต่ว่าเบิ่งแก้วเพียผมรู้พี่น้องเอ้ยจะว่าเขียวเหนียวเลย ผมจะว่าจะได้ย่างเด้าคิดว่าล่ะ เบิ่งเนี่ย ว่า ไม่ต้องเพีย ใบบักเฟียงปลาผม อันนี้มันเป็นใบบักตูม ใบบักตูมฝรั่ง แต่ว่านี่ครับ หอม ใส่อ่อน ขออนุญาตไปแก้ข้าวจะหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยาก ให้เห็นหลายปานไหน ไปแก้ข้าวจังหน่อยข้างนอกข้างนอก ฮ้อนท้องวาบวาบเลยบ่ โอ้ย นี่เฝ้าเลยมึงดูพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ย ตุ้ยกับแก้วมึงเนี่ย กับแก้วกับใส่อ่อนพี่น้อง หอมกับเบี้ยมา แต่ว่าครับกินกับโอ ไฟลุกๆกันทีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผม กินนี่ก่อน เป็นได้ย่างไก่ดีปะ มันมาทางนี้หรอปะเนี่ย ไก่ปลาไก่เพื่อรอบเลยเนาะ เสือร้องไห้วะดิ มันกระดาษมันเสือที่ไห้ โขบไปแล้วเนี่ย เอาพันกับพันกันหน่อยนึงน้ำบางหัน จัดให้ได้ครับเด้อ สำหรับ FC ของพรานศักดิ์ เอาไปลอยจกตับงัวมากินได้พออันนี้ไม่ได้ลอยพี่น้อง พันให้กันเอาไปอย่างนี้เลย โอ้ยหนักหลายเจอมือสั่นพี่น้อง มอบให้ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ไป ใกล้ตัวนั้นไหมฮะ ได้ขาดคำเขาให้พี่น้องเลยป่ะ วาย หลังจากไก่ก็ล้มไหม้บาดเหนียว ตกว่าตกเนาะฝนมื้อนี้ บ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกดีป่ะครับ จวกๆเลยเอาลงไปบัด โอ้วันคักอยู่ดอก จำขี้เพี้ยแล้ว ตับวันมาดิพี่น้อง ปลาตัว มึงไก่ขนาดนี้เลย เอ้ยกินแซ่บๆมาปนกันนะ หลายครับหลาย เป็นไก่ปลายนี่เป็นไก่ฟาร์มไก่ตีพี่น้อง โอ้ เอาไปเอามากก็ คือคำเขาสมบัติ เอาออกมาเปียง เอา ปาด ตอนนี้ลูกพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ยแน่เวียง แกนโคโลใช่ไหม เอาทีละตอนก่อน มันเนี่ยติดมันแบบนี้แหละ ไว้สิยำโดนเตี๋ยวเรื่องพี่น้องเด้อ ก็ไม่เสียแดกได้ เอาตอนนี้ยังเห็นเลย เอาไหม โอ้ยมือสั่นหนัก เอา พ่อแม่พี่น้องจับเวลาไว้เด้อเด้อ เสือฮ้องไห้เสือตัวนี้ผมสิยำขาดง่ายบ่ เกือบนาทีหนึ่งพี่น้อง เว้ยยังมาขาดได้ โอ้ ตอนนี้มา สิมีกระดูกอ่อนพร้อมนี่ นะครับ จะให้กินด้วยครับแต่ว่าถ้าพูดได้แขวบ่ดีนี่ โอ้ ต้องมันเดือดก่อน ไป กระดูกอ่อนของมันถึงยำบ่ขาดมาไงเดี๋ยวพี่น้องเด้อ ว่าจะลงสีก็ดีเห็นทำงานได้ พวกมันนี่ก็จัดการไป พวกมันนี่ ยังไง เนี่ยเปียง มากินน้ำกันนะครับเด้อ ถ้าบ่หันนี่เคยกินเนี่ยมาหาพรานศักดิ์นี่ เต้าต้องซื้อมานำหรอวะ <laughs> โอ้เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ ส่วนอื่นน่ะมันกินง่ายอยู่ มันตีตรงที่ว่า กระดูกอ่อนมาหั่นแล้ว อ่ะนะ เนี่ย มันจะติดมันทีละ บ้า อย่างแบบนึบๆเลยไหมโอ้ยมันกวาดนี่รู้ป่ะ อ๋อ นี่ครับ หาเห็นแล้วบัด มันนี่เป็นช่วงกระดูกอ่อนจังซี่ครับ มันยำขาดยากที่อีหลี นี่แหละ ลองไม่อีกเนาะ นั่น ยำกระดูกอ่อนของ เนื้อเสือร้องไห้ครับพี่น้อง เออ บ่พ้นนายพรานนี่ก็ละ จัดไปเลย บู๊ย โอ้ย ตอนนี้งามพี่น้องเอ้ย มากินซอยกันเด้อ ดู โอ้ มื้อนี้ก็ขออนุญาตหลายๆ พี่น้อง กินพอนเบิดอยู่ จังค่อย ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไม่ดีเดียว ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามและรับชมนะครับเด้อ โอ้ย บรรยากาศกำลังดี นะ มันกำลังมากวน ติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สองปูเขาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวย่างไก่ พูด เออ